เอาละที่พี่โอมครับอยู่กับพี่ปั๋ง ประกาศิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
แซ่บอินดี้เป็นร้านของพี่ปั๋ง
ครับ
ประกาศิตคัมภีร์
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้พงศิษฐ์คัมภีร์
อ๋อโอเค
อ่าครับผมไม่
อันนี้พี่ปั๋งประกาศิษฐ์เดี๋ยวตอนนี้
จำสับสนหมดเลย
เออ
แซ่บอินดี้มีสามที่พี่
สามสาขา
ใช่
มีที่ไหนนะพี่
มีที่นี่เลย ซี ดีซี
อันนี้คือเราอยู่
อ่า
แล้วก็
ซี ดีซีนะ
ซีดีซี
ใช่ซี ดี ซี ก็คือ Crystal Design Center อยู่บนถนนเนี่ยเลียบ
ครับ
เรียบทางด่วน
ทางด่วน อีกอันนึงก็อยู่ใกล้ๆเลียบทางด่วนครับก็คือสาขาเลียบด่วน
อ่า
อันนั้นคือ original สาขาแรก
ใช
ใช่
่อยู่ปากซอยประดิษฐ์มนุธรรมยี่สิบห้าเออ
เลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออยู่ที่บางนา
บางนาครับผม
อ๋อบางนานะอยู่
บางนา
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 ตลกเราเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาถามว่าคือจะมาอัปเดตหน่อยว่าจากวันนั้นเราเคยมาแล้ว
ครับ
เออ
เออ
ถูกไหม
เออเออ
วันนั้น
แล้วมึงยังจะมาอีกว่างั้น
ร้านนั้น อยากรู้ว่าที่นี่เป็นยังไงมาเปิดที่นี่ได้ยังไงแ
เ
เออ
ละมีเมนูอะไรใหม่ๆไหม
ออใช่ใช่ โอ้เพียบวันนี้ต้องบอกเลยเออ
แต่วันนี้เล่าก่อนนะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้ากันเนี่ยก็คือสวอปแล้วกับคุณน้ำศูนย์
ใช่
นะ
แปดหกสี่แปดแปด
โอ
ไม่ต้อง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 บอกครับ
้สบายแล้ว
ครับผม
ไปเข้าไปดูในร้านก่อนดีกว่าไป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 
ไป หนูก็อยากชิมแล้วเหมือนเดิมไม่ได้ป่ะเหมือนเดิมป่ะ
ไปเลยไปเลยอ่ะ
โอ้ตรงนี้เจ๋งเลยอะ
เจ๋งนะที่เออหน้าห้องน้ำไงเจ๋ง
เหมือนเดิมป่ะ อืม
เอาละเข้ามาในร้านคุณผู้ชมบรรยากาศเป็นอย่างนี้ขอเล่ากันเลยนะ
อ้าว เป็นไงล่ะ
บรรยากาศให้จะตกแต่งเป็นแบบ
โอ้น่ารัก
เป็นสนิมสนิมหน่อยเท่ๆแล้วโต๊ะห่างๆนั่งสบายๆเลยอ่ะ
อ่า ใช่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 
อ่า อันนี้เป็นเป็นสไตล์ไหน loft ป่ะครับ
ต้องเป็น loft ต้องบอกเป็น loft เป็นเป็น
เป็น loft
industrial หน่อยๆนะแล้วก็เป็น
อืม
loft
ไปยังไงมายังไงป๋าได้มาเปิดที่นี่
จากที่เรียนรู้มาเราไปเปิดมาสามสาขาก่อนหน้านี้นะนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ที่สุคนธสวัสดิ์ตอนนี้พักอยู่ที่นี่ก็เป็นสาขาที่สาม ที่ ซี ดีซี
อ๋อ
แต่ที่นี่เหรอมาทำก็เพราะว่าเอ๊ะเราเห็นแบบจริงๆนะเราส่วนตัวนะเราก็รู้จักกับเจ้าของเจ้าของที่
อืม
ซี ดี ซี อยู่แล้วเพราะว่าพี่ก็เช่าเขาทำสนามบอลนะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
อ๋อสนามฟุตบอลอันนู้น
ใช่
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นเนี่ย
ที่ที่ที่ตอนนี้ไล่ตะป๋องออกไปแล้วนึกออกไหม
อ่าฮะ <laughs> ก็เขาทำเป็นสนามกีฬาอย่างอื่นไง
<laughs> เป็นคอร์ตเทนนิสเป็นคอร์ตเทนนิสเหมือนกับว่าต่างคนต่างแบบเอออยากให้มาทำเราก็มาอยากมาที่นี่
เออ
อืม
อ่าเจ้าเจ้าของคน
ก็แมทพอดี
ซี ดี ซี เขาก็อยากให้มาเออลองดูไหมก็ทำก็มาทำ
อ่าอ่า
มันกลายเป็นว่ามันมันการันตีอยู่แล้วว่าแซ่บอินดี้เนี่ยพูดถึงอาหารเนี่ยมันมันชื่อร้านมันบอกอะ
อ่า
อืม
แซ่บในสไตล์แบบอินดี้ไม่ได้แบบแซ่บเหมือนใคร
อ่า
อินดี้ก็คือเรื่องของพี่เขาอะ
ใช่
ถูกไหมเรื่องของพี่เขาทีเนี้ยมาเรื่องของหนูก็ดีกว่าแต่ละอันน่ะอะไรพี่
<laughs> ไม่ครับ อ่า ได้
แนะนำหน่อยหนูขอแนะนำทีตัวเลย
มีอะไร เอาอันแรกเลยไหมนี่สุดนี่เลยครับผมคุณผู้ชมครับซ้ายสุดของคุณผู้ชมเลยอันนี้เป็นยำเนื้อแบบไทย
อันนี้ยำเนื้อแซ่บแบบไทย
จริงๆเป็นเซอร์ลอย
พี่โก้ขอหน่อย
ได้ไหมได้ไหมยก
นะฮะขออนุญาตนะ
อันนี้เป็นเนื้อเซอร์ลอยนะคุณผู้ชม
เลยยกเลยเป็นเซอร์ลอยครับผม
คืออันนี้ในความสุกของเขาเนี่ยถ้าดูด้วยตาเร็วๆตรงนี้นะก็คือเป็น medium rare นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่
ครับ
อ่า
า
หมายถึงว่าความสุกจะอยู่ตรงกลางเลย
ใช่ใช่
อ่าหนูขออนุญาตก่อนนะฮะ
เอาเลยนะพี่โก้ก่อนเอาเชิญเลยครับ โอ้โห
ฟินมาก
อ่ะ
คุณผู้ชมเวลาเวลาเราเราเราจะสังเกตว่าอะไรคือโดนไม่โดนนะ
อ่า
ดูหน้าพี่โก้นะคุณผู้ชมถ้ากินแล้วดึงเวลาอย่างเงี้ยอันเนี้ยชัวร์ตามได้เลย
ฮะ เพราะเพราะไม่อยากให้คนอื่นได้กินนะ
คือตามได้เลย
<laughs> ขอชิมนะครับโอเค เป็นไงอ่ะ
สุดเฮ้ย อันนี้นะอย่าเพิ่งไปอันนี้ต้องสั่ง
อ่าเป็นไง
เป็นตัวเปิดได้เลยเพราะว่ารสเปรี้ยวครับมันจะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มันจะระเบิดน้ำลายคุณหมดเลยเผ็ด
ระเบิดต่อมรับรส
อ๋อ
เผ็ดนะถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดนะ
อันนี้อะไรครับนี่อะไรฮะ
อันนี้ fish and chips
อ่า
เอา fish and chips โอเคนะครับ
อันนี้เป็นอาหารของฝั่งอังกฤษนะ
อังกฤษอังกฤษเพราะตอนเด็กตอนที่อยู่ลอนดอนหนูกินทุก
อ๋อ
เชฟอันนี้
เช้า
โอ้โห
เชฟมานี่อะไรเชฟ
เจ็บ
ทาท่าอีสานเป็นร้านเรามีร้านเดียวในประเทศครับทาท่าอีสาน
ทาท่าอีสาน ทาท่าอีสาน
ทาท่าอีสาน
พี่พี่อ้อกินไม่เป็นอ่ะพี่อ้อเอาเนื้อไป
เป็นเนื้ออันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นเนื้อโคขุนครับเราใช้มาสับเหมือนกับทาท่าสเต็กทา
กินแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ท่าของต่างประเทศ
อ๋อมา chop ใช่ไหม
ป๋าแล้วมันสุกไหมหรือว่าทำ
chop
เป็นเนื้อ
ดิบเลย
ดิบ
เป็นทาท่าเป็นดิบครับ
อ้
ดิบดิบ
เอาแจม
า
สไตล์
แจม
ว
อีสานครับ
คล้ายๆนี่เหมือนยูเกะยูเกะ
อ่ามีไข่มีไข่
อ่า คล้ายๆยูเกะอ่า
อ่ะ
กินกับไข่ดิบ
อ่ะทาท่าเดี๋ยวเล่าเรื่องทาท่าก่อนทาท่ามันจะเป็นแบบ
ทาท่าอีสานเลยดีกว่าอ่าฮะ
ของดิบนิดนึงนะคุณผู้ชมแล้วกินกับตัว่ไข่สดสดแล้วคลุกกันทั้งหมดมันจะอร่อยมากพี่โก้ต้องลอง
ใช ใช่ ใช่ใช่
อ่า
และอันนี้ไม่ค่อยมีใครทำนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อน
ที่เอาเนื้อไทยมาทำโอเคเดี๋ยวนั้นพักไว้ก่อนมาจานนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้เอานี้อันนี้อันนี้
เอานี้เอานี้เอานี้นะอยากดูอันนี้อยากรู้อันนี้นะ
อยากรู้อันนี้
อันนี้ก็ appetizer เหมือนกันจริงๆมันเป็นโหมด
ครับ
appetizer หมดเลย
ก็คือเป็นของกินเล่นก่อน
อ่า
ใช่ก่อนก่อนก่อน main dish นะครับผมอันนี้เรียกว่าแซบดิบ
นะนะว่างๆก่อน คืออะไรพี่แซ่บ
แซ่บดิบ
ก็มีสารพัดเลยที่เป็นของดิบอ่ะ
ดิบ
ทั้งหมึก
นะ ทั้งหมึกทั้งหอยนางรมทั้งกุ้งทั้งแซลมอนทั้งแมงกะพรุน
แซลมอน
อาจารย์ลองให้หน่อยดิรสมันเป็นยังไง
ทั้ง
นี่หอยนางรม
หอยนางรมครับผม
กับกระเทียมแล้วก็พริก
ใช่ ต้องบอก
ชีสไหมชีสไหมชีส
กินกินหอยมันหอมมากเลย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งนะเหมาะตามชื่อเลยคือมันแซบดิบเพราะว่ามันมีซอสแซบเตือนก่อนนะซอสแซบถ้าไม่ใช่สายเผ็ดนี่
โอ้หนูนี่แบบสายเผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
แต่เมื่อกี้หน้าตาคุณแบบคุณดมอีกทีได้ไหม
นู่นนู่น หอมหอยหอมมากเลย
เออโอเค
โอ้โหดม
เป็นไงครับ เป็นไงอ่ะ
เนี่ยหน้าอย่างนี้แล้วใส่แมสเอาแมสขึ้นเอาแมสขึ้น
เอ่อไปเลยไหม
เอาแมสขึ้นเดี๋ยวขอขออันนึงดิขออันนึงดิ
มานี่ มานี่มานี่มานี่จะให้
โอเคโอเคพี่ปัง
อ๋อจะอ๋อจะกินอะไร
เอาแบบเขา
หมึกหรืออะไร
เอาอะไรหอยนางรมเลยนะ
อะเอาแบบเขา
อืม
แต่เผ็ดนะบอกเขาก่อนนะ
เผ็ดเหรอ
โดนแล้วโดดเลยละพี่
เผ็ดนะเออ
ตายแล้วเผ็ดอีกแล้ว
เผ็ดนะ
ลองดู
โอ้เผ็ดเว้ย
<laughs> ก็บอกแล้วเราเตือนคุณแล้วเราเตือน
แต่อร่อยอะ
สำหรับสายแซบนะสำหรับสายแซบเออ
คือคือตัวหอยเนี่ยคุณผู้ชมครับมันมีความเต่งแล้วก็สดดีเลยไม่คาวไม่เหม็นอืมนี่สายแซ่บพี่ปังถัดมาเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
สำหรับสายแซบ อันนี้เหรออันนี้คือหอยลายคั่วพริกเกลือ
ไอ้ย่า
นี่หอยลายคั่วพริกเกลือ
เขามาในมาในมุมของกระทะร้อนแบบนี้นะคุณผู้ชม
ใช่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 
อ่าแล้วถัดมานี้ก็เลยก็ได้พี่ปังครับ
อันนี้เหรอครับ
อันนี้เป็นเมนูหนึ่งที่ อ๋อเล็งไว้ตอนแรกนะกะว่าถ้าลูกมาพี่บอลถ้าลูกมาเอาจะขอนี้สั่งนี้
ใช่ไหม อ่าฮะ อ่าฮะกันเชียงปูเอ่ออบชีส spinach ครับผม
ก็คือเป็นกันเชียงปู
อบชีส
อบชีสแล้วก็มีผักขมอยู่ข้างใน
ผักขม อ่าโอ้มันต้องเยิ้มๆอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
อือหือ
โอ้ยดูดิดิ
ตายตายตายเนี่ยนี่ไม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 ่
แล้วคนตัวกินชีสอยู่ขวานู้นนะอยู่ด้านนู้นคุณผู้ชม
เอาละนี่โอ้โหนี่ยังมีเนื้อปูเป็น
อือหือ
นี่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 ไปไป
โอ้
โอเค
ขวา
โอเค
ขวาเป็นคนกลางที่ดีต้องเปิดออกซ้ายแล้วก็ขวาเปิดออก
ขวาอ๋อได้ได้ได้
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเปิดก่อนนะ
ได้ ตัวกินชีสนะ
โอ้หอมชีสมากพี่โก้กินชีส
อือหือ เชื่อเป็นไงบ้างรสชาติ
เฮ้ยอร่อยมันไม่หนืดมากเนื่องจากว่าเราตั้งไว้สักพักหนึ่งแล้วนะ
สำหรับเด็กนะ ไม่เผ็ดด้วยไม่เผ็ดด้วย
แต่ถ้ามาเสิร์ฟเร็วๆอ่ะมัน
โอ
อือหื
จะยืดดูดิยืดอย่างนี้เลย
อ
้
เด็กๆกินได้ถัดมาเป็นอีกเมนูหนึ่งที่อันนี้ขออนุญาตมันเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่าเราเตรียมเมนูอย่างเงี้ยสำหรับเด็กด้วยนะ
อ่า
อันเนี้ย
ไอไก่ย่าง
อินดี้
แซ่บอินดี้
ใช่ไก่ย่างแซ่บอินดี้
เขาเรียกไก่ย่างอินดี้กินได้ทุกเพศทุกวัยเด็กกินได้
ครับ เออ
คือตัวนี้นะคุณผู้ชมครับเขาจะเป็นไก่ที่เป็นเนื้อน่องติดสะโพกขึ้นมาแล้วเลาะกระดูกออกเปิดเนื้อขึ้นมาด้านข้างแล้ววางตั้งไว้เพื่อให้แบบ
เออ เออฮะ นี่นี่นี่เนี่ยตามนี้
เวลาเราทานอ่ะหรือเด็กๆทานหรือผู้หญิงทานอ่ะจะสะดวกหน่อยแล้วง่าย่มีมีดอยู่นั่นพี่ปัง
ง่าย ใช ไม่ต้องใช้มีดเลยจะบอกอ่าช้อนส้อมนี่ก็รอด
เฮ้ยจริงเหรอ พี่ปั๋งจะฉีกตรงช่วงน่องอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
โอ้
ครับพี่ปั๋ง
โหถนัดนะ
อุ้ยมันนุ่มมากคุณผู้ชม
ดูดิช้อนก็หั่นได้อ่ะ
เออ
โอ้ขออนุญาตครับ
โทษนะครับขอโทษนะอ้าว
คือก็ต้องรู้นะว่าเขารักใครมากกว่านะเออแบบเสิร์ฟตลอดมันก็ต้องรู้อ่ะ
อ่า
ไอ้ขี้จ๋า
<laughs> อันนี้คือตะไคร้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 ทอดนะครับแล้วก็มีเห็ดหอมแล้วก็มะเขือเทศแล้วมีกระเทียมให้กินแหนมด้วย
ขอบคุณครับ พี่ปั๋งตอนช่วงโควิดเราถามหน่อย
นะ
เออ
น่ะดิ
พี่ทำยังไงกับร้านทั้งสามสี่สาขาเงี้ย
อ้าวเราก็ต้องพยุงไว้ให้ได้ดิช่วงแรกๆก็ลำบากเลยเพราะว่าเราก็ต้องดูแลลูกน้องที่เขาสมัครใจอยากจะอยู่กับเราใช่ไหม
เนาะ ครับขอบคุณครับอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เราเราจะเราก็แต่จะทิ้งเขาได้ยังไงอ่ะแล้วอีกหน่อยวันหนึ่งเราคิดว่าถ้าเกิดเราต้องเปิดร้านอ่ะเกิดไม่มีคนทำงานให้เราทำไงอ่ะใช่ป่ะก็ต้องอยู่กันไปช่วยเหลือกันไปก็ต่างคนต่างช่วยซึ่งกันและกัน
เออ
โชคดีที่แบบว่าก่อนจะพ้นโควิดอ่ะก็ได้มีโอกาสได้ทำอาหารกล่อง
อ๋อ
ก็ยังพอมีรายได้นิดๆหน่อยๆพอมาเสริม
ก็คือยังส่งส่งอาหารกล้องใช่ไหมป๋า
ไม่งั้นเหนื่อยมากบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อยจริงๆมีแต่รายจ่าย
ใช่ใช่
รายจ่ายใช่
ใช่
ยังพอที่จะมีรายรับเข้ามาเพื่อให้ให้เขาอยู่ได้
รายได้บ้าง บ้าง ใช
แต่ใน่อันนึงที่เราเดินทางมาเพราะว่าเราเรารู้ว่าเราเคยเห็นในเมนูเขาอะครับในออนไลน์อะ
ใช่ อ่า
มันมีหอยชนิดหนึ่งเป็นหอยอาซาริเป็นหอยของญี่ปุ่นแต่เขามาทำอันนี้เมนูอะไรพี่
ครับผมใช่ นี่เลยเป็นแกงเลียง
หอยอาซาริมันจะเป็นหอยญี่ปุ่น
อ่าก็เป็นเป็นพวกพันหอยลายนั่นแหละแต่หวานกว่าแล้วเนื้อเยอะ
มันจะเป็นหอยญี่ปุ่น เป็นหอยลายเนี่ยแหละครับ
อ๋อเหรอ
กว่า
ใช่ใช่ใช่เรื่องหอยไว้ใจเขาครับผม
อืม โธ่
อ่าอ่า
เอ้ยหอยบอก
เรื่องหอยไว้ใจเขา
มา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 
คือในเมนูนี้มันจะเป็นการ collab นะคุณผู้ชม collab หมายถึงว่าจะเป็นแบบสองอย่างที่มารวมกันออกเป็นหนึ่งอย่างก็คือตัววัตถุดิบที่เป็นตัว
อ่า ครับ ใช่
main เขาอะเป็นตัวหอยเนี่ยใช้เนื้อที่หนามากแล้วก็เป็นตัวหอยจากญี่ปุ่นมันก็จะมีความหวานมากกับรสปรุงที่เป็นของไทย
ใช่
ตอนโควิดพี่ให้กำลังใจตัวเองไงเพราะตอนนั้นมันมีแต่รายจ่ายมีแต่เงินออก
คือปัญหาเนี่ยทุกคนเจอเจอหมดแล้วก็ต้อง
เจอหมด
ครับ
ต้องยอมรับสภาพส่วนที่ดีคืออะไรรู้ไหมมันเราจะได้รู้หรือเปล่าว่าใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งมันจะมีวิกฤตแบบนี้วะใช่เปล่าต่อไปนี้เราจะต้องดำรงชีวิตด้วยความรอบคอบมีเงินเก็บ
อ่า ไม่ประมาท
ไม่ประมาทอีกอย่างที่ชอบมากนะสมัยก่อนนะไปไหนมาไหนแล้วสมมุติว่ามีใครเขานั่งดื่มดื่มอะไรกันอยู่เงี้ยนะเราเดินผ่านอ้าวพี่ปั๋งเอาสักแก้วหนึ่งหมดเลย
อ่าอ่า อ่าอ่าตอน
เออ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 
เอาแก้วเอา
นี้เป็นไง
เอาแก้วเขาอะมาดู
แก้วเขามาให้เราเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยมาคิดดูดิมัน มันจะได้หมดไปมันเป็นเรื่องที่ดีเห็นไหมอ่าเขาเรียกมีความรับผิดชอบต่อตัวเองอันนี้ดีกว่านี่
อืมอืม
Fish and Chips นะครับก็เป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นมันมันแล้วก็เป็นปลานะ
อ่ะ ขออนุญาตนะฮะ
เอาเร็วเร็วเลยเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยอันนี้อันนี้ตะเกียบกลางนะจ๊ะ
ครับครับ
อันนี้เป็น tartar sauce นี่แนะนำว่าต้องอันนี้นิดนึงนะครับ
มามามานะฮะ
ขออนุญาตขออนุญาตนะ
อืม
แล้วก็ต้องดิฟนี่หน่อยนึง
ต้องจุ่มใช่ไหมป๋า
ใช่จุ่มไปนิดนึง
พี่ปังแล้วเราแบ่งเวลาไงตั้งสามสี่สาขาอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆแล้วตัวพี่เหรอพี่ก็ถ้าวันไหนพี่ว่างพี่ก็ถึงจะเข้ามาปกติถ้าพี่ไม่ว่างพี่ก็มีจริงๆนี่ไงมีพี่บอลเนี่ยเขาเป็นหลักดูแลอยู่ที่นี่เออนั่นแหละพี่ก็คอยมาเสลอนิดๆหน่อยๆเออ
อ่าอ่าอ่า อ๋อก็คือเอาเปรียบเขาอะนะ
เต็มเต็มอ่ะ
<laughs>
หนูพูดตรงๆนะ fish and chips เนี่ยมันเป็นอาหารของอังกฤษหนูไปดูฟุตบอลที่อังกฤษพี่ปังก็รู้เราเคยไปดูด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่
อร่อยกว่าที่ประเทศอังกฤษ
เฮ้ยล้อเล่นน่ะ
พูดจริงเพราะประเทศอังกฤษคือเหมือนเขาเขาทำก็เป็นซอสแบบรสชาติแบบบ้านเขา
เป็นไง
ทาท่านี่ไว้สำหรับจริงๆมันเป็น basic ของอาหารฝรั่งก็คือเอาไว้จิ้มอาหารทะเลทอด
อ๋อ
เออ tartar sauce นั่นแหละ
อันนี้เด็กๆทานได้คุณผู้ชมมาถึงอันสุดท้าย
โอ้ดีเลยอันนี้ดีเลยอันนี้ดีเลย
อันนี้สุดท้ายอันนี้สุดท้ายอันนี้อะไรนะไหลบัวเหรอพี่ปังเขาเรียกอย่างนั้นใช่ไหม
เออไหลบัวไหลบัว คือสายบัวมันก็จะมีส่วนที่เป็นดอกใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนที่เป็นสายเป็นใบนะแล้วตรงนี้เรียกว่าสายบัวตรงที่เป็นไหลเนี่ยจะอยู่ลงมาล่างที่สุดก่อนที่
ใช่ สาย อยู่ข้างล่าง ไหลบัวคือ
ก่อนจะถึงรากรากบัว
เป็นเป็นเป็นเหมือนหน่อ
อ่าใช่
เหมือนหน่อไหลบัวคือหน่อคุณผู้ชมคือมันจะเลาะตามดินไปเพื่อจะสร้างต้นใหม่ขึ้นมา
ใช่ ถูกต้องถูกต้องเหมือน
นั่นคือไหลบัว
และอันนี้อันนี้คือไหลหรือสาย
หน่อ
ไหลไม่ใช่สาย
ไหลไหลมันจะกรอบกว่า
ใช่
แล้วก็หาทานยาก
หนูไม่อยากพูดไปแล้วดูโอเวอร์คุณผู้ชม
อ่าเป็นไง
ตั้งแต่หนูชิมมา
เออ
ไม่มีเมนูไหนที่ไม่ผ่าน
เฮ้ยล้อเล่นน่ะ
อันนี้พูดเรื่องจริงคือหนูชิมมา
โอ้โห
ถามว่าผ่านผ่านมาตรฐานที่หนูตัวหุ้ยแนะนำใครไม่อายปากไอเนี้ยทีเด็ดถ้าใครชอบกินดิบนะอีสานมันชื่อว่าอะไรนะพี่
ภาษาอีสาน
สไทยอีสาน
อนาคตการวางไว้กับแซ่บอินดี้ยังไงหนูขอพี่แม่ใส่ใส่แมสดูก่อนนะ
อ่า อ่าอ่า
อย่าเพิ่งเปิดนะฮะหนูขอต่อยาวๆเลย
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวนะ
อ๋อแล้วมึง มึงมึงโยนคำถามมาแล้วก็
เอาเลยเอาเลยจัดการเลยจัดการเลย
คุยกันเอง กูคุยกันเอง
คือ เอ้าหนูถอดแมสหนู
อ๋อ
โอ้กระชากกระชากออก
ไปกิน
อ๋อ
จากหูด้วย
ไปกินนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าถอดแมสใส่แมสคุย
โอเค
คุยไปเลย
ได้ต้องบอกว่าจากจากเรียกว่าเราใช้คำว่าบทเรียนแล้วนะจากบทเรียนของเรื่องโควิดเนี่ยนะ
อืม
เราตอนนี้ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากขอให้บริการแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดให้มันแบบเหมือนกับว่าเหมือนกับวันนี้เราได้มีลูกค้าเข้ามาแล้วเราก็ดีใจเราก็อยากเติมเต็มเราก็อยากตอบแทนลูกค้าอย่างที่แบบเนี่ยอาหารอร่อยๆราคาที่เป็นธรรม
อืม
ในอนาคตยังไม่ได้วางอะไรไว้มากมายเออ
ก็ขออวยพรพี่ปังพี่ให้แซ่บอินดี้ทั้งสามสาขานะพี่บอลด้วยนะ
อืม โอ้ดีมากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้สามสาขาทั้งหมดเนี่ยมันกลับมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
โอ้เยี่ยมเลย
เหมือนเป็นเหมือนตอนที่ก่อนจะเกิด
ครับผม
ในปี สองพันสิบเก้าก่อนโควิดจะมา
ครับผม
อันนี้พี่พี่บอลมีหุ้นด้วยไหม
มีดิ
ก็ในอนาคตขอให้ร้านนี้เจริญเจริญยิ่งไปนะ
อ่า
อ่า
ครับแล้วเป็นไปได้ก็คือมีแค่พี่บอลคนเดียว
อ้าวอะไรวะเอ๊ะมึงพูดอะไรกัน ไม่กูไม่เกี่ยวไง
พี่เป็นยุทธตรวจจัดดูสาขาอีกใหม่ไง
อ๋
อ๋อ
อืม
โอเคโอเคโอเค
อโอเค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 ได้ได้
โอเค
แบ่งดู
โอ้ไปกันดูไปกันดูไอ้เหี้ย
เออ <laughs> ขอบใจนะ
เขาได้สามสาขาพี่ได้สาขาใหม่
เออสาขาใหม่ซึ่งยังไม่มีซึ่งยังไม่มีด้วยเออเออ
เหนื่อยเหนื่อย
ถ้าปากไม่มีที่นะ
เออ
ถนนเส้นบางบางนาตราด
เออ
ซีเรียสไหม
บางนาตราด
บางนาตราด
เฮ้ยที่
เอาทำไง
หนูมีที่หนูมีที่อยู่ประมาณสิบห้าไร่หนูให้ป๋าไม่ไอ้เครื่องเช่าด้วย
เขา มันอยู่ตรงไหนมันเป็นยังไงที่เป็นไง
เฮ้ยล้อเล่นนะโก้
จริงถนนเส้นบางนาตราดอีกสามกิโลถึงจังหวัดตราด
โอ้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะ
ป๋าไปฟรีเลยฟรี
เอา
ไอ้นี่มัน
บางนะ
แม่งอีกนิดแม่งเขมรนั่นน่ะ
วันนี้มีความสุขนะผมว่าคุณผู้ชมก็น่าจะดูแล้วก็มีความสุขบางทีมันอาจจะไร้สาระหรือว่าเล่นแรงกันไปก็ขอโทษด้วยนะคุณผู้ชมครับเพราะว่า
ใช่ ใช่ ครับ
เจตนาดีจริงๆคือ
อ่า
อยากมากินอาหารร้านนี้แหละแล้วก็มาหาลูกพี่แซ่บอินดี้แซ่บสมชื่อนะคุณผู้ชมครับคือ
ได้จ้ะ อ่า
เขาเปลี่ยนไปจริงๆรสชาติเขาเด็ดขึ้นเยอะเลยนะ
นอกจาก
วันนั้นว่าเจ๋งเลยนะวันนี้คือแบบเด็ด
นอกจากเด็ดขึ้นเนี่ยนะบอกเลยว่าเราพัฒนามาเรื่อยๆนะครับเมนูเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
จริง เพิ่ม
เออ
เรื่อยๆ
ขึ้น
เออ
แต่ละเมนูกว่าจะได้ออกมาอยู่ในในเมนูที่เราเห็นเนี่ยนะ
ครับป๋า
คือเราต้องผ่านการชิมมาแล้วไม่รู้กี่รอบว่าเฮ้ยเอาละหรือสุดท้ายบางอันทำขึ้นมาไม่ work เราก็ไม่เอาก็ตัดทิ้งไป
อืมอืม
เอาอย่างนี้
เออ
ช่องทางนะครับเดี๋ยวหนูขึ้นให้ช่องทางการติดต่อก็จะเป็น
ครับ เออ
Facebook
เออ
เบอร์โทร ไลน์ Official หรืออะไรแล้วแต่ที่มี
เออ
อยากรู้อยากเข้ามาดูการรีวิวหรือว่าของคนนู้นมีอะไรมั่งในนั้นหนูขึ้นหน้าจอให้หมดเลย
อ่าฮะ โอ้น่ารักมากเลย
นะครับ ขอบคุณมากครับป๋า
พี่ปั๋งผมถามนิดเดียว
ลูกค้าที่นี่สวยมากเลยนะจะบอก
ผมถามนิดเดียวผมถามนิดเดียว
ฮะ
<laughs>
พี่ชิมทุกวันไหม
ลูกค้าเอ้ยหมายถึงว่าอาหารอ๋อเกือบทุกวันนะถ้าวันไหนที่มาก็กินตลอดแหละ
อาหารอาหารอาหาร เหรอ
อยากใช่ไหม
อยากมากเลยอืม
อยากมากอยากชิมมาดิ
เออบางทีเราเห็นอย่างเงี้ยนะเราเห็นว่าน่ากินมากเลย
อ๋อ
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้กินไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ตกดึกก็มีโอกาสได้กินแล้วเพราะเราหิวแล้วไง
อ๋อเราหิวแล้ว
ใช่
เราก็สั่งมากินได้อาหารอาหาร
อ๋อ โอเค
ทำมากิน
นี่แหละ
โอเค
อืม
อาหารนี่แหละ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราเดินทางมานี่คือสาขาที่
<laughs>
ซี ดี ซี นะ
เออ
เป็นสาขาที่ ซี ดี ซี ที่จอดรถกว้างมากแล้วก็
ใช่
ครับ
เข้ามาได้เลยเข้ามาแล้วก็ตรวจเอ
สะดวกสบาย
ที เค นิดหน่อย
อ่า
เพื่อให้แบบสะดวกสบายแล้วก็จ่ายตังค์ไปฮะเพื่อความสบายใจทั้งหมดแต่รสชาติอาหาร
ใช่เอาดิ ถูกต้อง
เจ๋งขึ้น
อืม
รสชาติอาหารแซ่บสมชื่อรสชาติอาหารยังอินดี้เหมือนเดิม
อืม
อืม
เดาไม่ได้หรอกแต่เดาได้อย่างเดียวว่านี่คืออร่อยจริง
อืม
ดูดิดูพี่เขายังไม่หยุดเลย
นี่ฝากฝากฝากเหมือนกันฝากไว้กับร้านอื่นๆแล้วก็ทุกๆคนเลยนะครับว่าเมื่อกี้น้องน้องๆทั้งโก๊ะทั้งทั้งอ้ออวยพรบอกว่าให้แซ่บอินดี้เจริญรุ่งเรืองนะครับประสบความสำเร็จก็ฝากอวยพรไปถึงทุกร้านอาหารเลยกันในฐานะที่เราที่เราทำธุรกิจร้านอาหารด้วยกันนะจาก
ครับ ครับ อ่า งานบริการนะพี่เนาะ
จะว่าเป็นหัวใจเดียวกันนะจากแซ่บอินดี้นะครับขอให้ทุกร้านประสบความสำเร็จแล้วก็สู้ๆกันต่อไปครับเนี่ยวันนี้เราได้รู้แล้วว่าโลกเราเนี่ยมีอะไรให้เราได้ทดสอบท้าทายต่อไป
ครับ ใช่ วันนี้เวลาหมดลงแล้วพี่ปัง
ครับครับ
ครับ
แต่อยากอยากก่อนอื่นจะจากกันไป
ครับ
รีวิวเยอะๆ
เหมือนเดิมอ่ะ
ขอให้ด้วย
ถอยด้วย
เฉพาะอันนี้เหรอหรือว่า เอาแบบไหนเอาแบบนี้เอาแบบนี้หรือเปล่าหรือแบบอันนี้
คือ อ่ะคือ มันมันหายไปหมดแล้ว
โอ้โห
ไม่ดีไม่ดี
ครับคุณผู้ชมวันนี้ เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบความสนุกสนานแล้วดูว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรไปหาใครนะมาฝาก
อ่า อ่า อ่า
วันนี้ขอบคุณป๋ามาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับโชคดีโชคดีโชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คุณกินของลูกผมหมด
สวัสดีครับ
อยู่ยากเยอะอยู่ยากเยอะ
เลยอ่ะ
หอยฮะ
ขอให้ด้วย